เปิ้ลไอริณโพสต์ชี้แจงหลังถูกยกเลิกงานแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ ถึงโอกาสเปิ้ลจะดับลง แต่เพลงสรรเสริญพระบารมีกำลังกระหึ่มขึ้น หลังจากที่เปิ้ลไอริณออกมาแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันและ save112 จนทำให้เธอนั้นถูกยกเลิกงานแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะมีขึ้น ล่าสุดครับเปิ้ลไอริณได้ออกมาโพสต์ชี้แจงบน Facebook ของเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเรียบร้อยครับ โดยเธอได้โพสต์เอาไว้ว่าขอใช้พื้นที่ชี้แจงนิดนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้เปิ้ลเพิ่งทราบว่างานคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะมีขึ้นในวันนี้ ซึ่งมีรายชื่อเปิ้ลในหมายเชิญสื่อ เปิ้ลไม่ได้ไปแล้วนะคะ เพราะโดนตัดสิทธิ์ขึ้นเวทีเพื่อร้องเพลง ซึ่งก็เข้าใจเจ้าของงานดีที่ชี้แจง เพราะหลายวันมานี้มีพี่ๆน้องๆสื่อมากมาย โทรมาสัมภาษณ์ ซึ่งเปิ้ลแจ้งไปว่าขอเจอพร้อมๆกันในงานวันนี้ เนื่องจากประเด็นที่สื่อจะถามค่อนข้างเปราะบาง และอาจกระทบในวงกว้าง จึงขอพูดทีเดียวพร้อมหน้ากันค่ะ จึงขอแจ้งให้ทราบทั่วกันว่า เปิ้ลไม่ได้มีเจตนาไม่ไปงานวันนี้ เพราะหนีสื่อหรือขัดความรับผิดชอบต่อคำพูดต่องานที่เปิ้ลรักแต่อย่างใดจากหัวใจเลยนะคะ อยากบอกว่าสำหรับเปิ้ลช่างแสนคุ้มค่าแล้วในวันนี้ ถึงวันนี้เสียงเพลง บางความศรัทธา และบางโอกาสของเปิ้ลจะดับลง แต่อีกฟากเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีกำลังดังกระหึ่มขึ้นกว่าเดิม คนไทยทุกๆคนกำลังได้เห็นสิ่งที่ขาดหายมานาน คือใบหน้าที่ภาคภูมิใจในเชื้อชาติตนของเด็กๆตามโรงเรียน และคนไทยเกือบทั้งชาติกำลังพร้อมใจกันร้องเพลงชาติ และยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยหัวใจอันทรงพลัง ด้วยความรักและสามัคคี การได้ยินเสียงคนไทยพร้อมใจกันเปล่งเสียง ทรงพระเจริญที่มาจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักความศรัทธา และเราเชื่อมั่นว่ายิ่งนานวันเสียงที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นจะยังคงดังกระหึ่มยิ่งยิ่งขึ้นทุกวัน รู้สึกคุ้มในการเกิดแล้ว ชื่อเสียงเงินทองเท่าใดก็แลกไม่ได้ ช่างคุ้มค่าหาที่สุดไม่ 10 ปีก่อนในเฟซนี้เราเขียนไว้ว่า เคยได้ยินว่าถ้าเก็บเหรียญที่ตกขึ้นมาจะโชคร้าย ถ้าเป็นจริงเรายอมโชคร้ายอย่างไรก็ได้ แต่เราจะยอมให้ใครมาเหยียบมาข้ามคนบนเหรียญนั้นไม่ได้ค่ะ แฮชแท็กฝากไว้ให้คิด #save112 #ปกป้องสถาบัน